นี่เป็นไงวันนี้ดูการแต่งตัวเรียบร้อยวะเออดูนี่หัวจะหลดยีน ถึงหัวนี่แต่งตัวเข้ากับธีมที่จะมาก็คือเข้าป่านั่นเองแต่งตัวเป็นสีเขียววันนี้นะ สวัสดีครับทุกคนวันนี้คุณก็อยู่กับช่อง E H-NINE อีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้แน่นอนดูจากการแต่งตัวแล้วแน่นอนแล้วเราต้องไปเดินป่า แน่นอนแต่งตัวเข้ากับการเดินป่าเห็นปะ <laughs> นั่นแหละจริงไม่ได้เดินป่าหรอกที่จริงเอ่อเป้าหมายของคลิปของวันนี้เองจริงๆก็ตั้งใจจะเขาเรียกว่าอะไรอะ มาเดินเก็บพวกสถานที่สำคัญหรือสถานที่ที่เราเดินทางมาบ่อยๆในช่วงที่เราเรียนอยู่ที่นี่ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีเพราะว่า เราจะต้องย้ายเมืองแล้วก็เลยอยากจะถ่ายวิดีโอเก็บความทรงจำไว้ดีๆเออความทรงจำดีๆไว้ว่าเออเราเคยมาที่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะซึ่ง แน่นอนแปลกปะมันควรจะเป็นที่ที่แบบเออสวยๆงามๆประมาณแบบว่าเข้าในเมืองในเมืองต่างๆเหอะจริงๆแล้วตั้งแต่มาอยู่ที่เมืองนี้เนี่ยคือสิ่งที่มาบ่อยสุดการเดินเข้าป่า เข้าป่าเล่นหรือมาเดินริมทะเลนั่นเองเดี๋ยวพาไปดูว่าตรงไหนบ้างซึ่งนี่แหละทางเดินมันเป็นประมาณเนี้ยกว่าจะไปถึงซึ่งมันจะเงียบสงบมากเดี๋ยวเราพาไปดูที่แรกก่อน นั่นเองนะว่าที่แรกเป็นยังไงเดี๋ยวให้ดูวิวก่อนละกันเพราะวิวมันสวยมากแถวๆนี้นะจ๊ะดูเดี๋ยวดู สำหรับที่ที่เราเดินอยู่ตรงเนี้ยนะครับผมมันก็เรียกว่าเบนเวแดคือแสงตาลนะครับซึ่งก็อยู่ที่เมือง Brest นี่แหละจริงๆก็ไม่เรียกว่า Brest หรอกมันอยู่เมืองรอบนอกของ Brest ที่เรียกว่าเมืองบลูซาเน่นะครับเออลืมบอกไปเราอยู่เมือง Brest มาหนึ่งปีเนาะตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ที่ชอบมาเดินเล่นกับเพื่อนบ่อยๆเพราะว่ามันเป็นทางเดินยาวๆเหมือนเป็นที่เดินเล่นของคนที่นี่เขาด้วยอะไรเงี้ยมันก็จะอยู่ตรงนี้ก็เป็นริมทะเลไอ้นั่นก็จะเป็นเนินเขาข้างบนซึ่งเนินเขาข้างบนก็เป็นพื้นที่ของทหารอะไรเงี้ยซึ่งตรงที่เราเดินอยู่นี่มันเป็นรางๆเนี่ยเห็นปะมันเป็นราง มันเป็นรางยาวๆมันคือมันเหมือนว่าเมื่อก่อนตรงพื้นที่ตรงนี้เขาว่ามันเหมือนมันเคยเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะพื้นที่ทางทหารของฝรั่งเศสเขาในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองอะไรเงี้ยเพื่อที่จะ ขนย้ายอาวงอาวุธต่างๆเพื่ออะไรเพราะมันจะมีบังเกอร์เต็มหมดเลยเดี๋ยวพาไปดูบังเกอร์ นั่นแหละเป็นที่ที่ชอบไปมากนั่นเองทีนี้เนี่ยที่แรกที่เราจะพาไปมันคือไอเห็นพื้นที่ข้างล่างนั่นปะ นะตรงนี้เป็นทางทะเลข้างล่างที่เป็นชายหาดหินตรงนั้นอันนั้นแหละคือเป็นที่ที่ไปบ่อยสุดตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ไปกับเพื่อนเพราะว่าจะชอบลงไปนั่งเล่นดูนู่นดูนี่ตรงนู้นข้างล่างกันแบบดูทะเลอะไรอย่างเงี้ยเพราะแบบที่นี่มันไม่ค่อยมีห้างใหญ่ๆใช่ไหมแล้วก็มาเที่ยวทะเลแทนนั่นเองซึ่งทะเลตรงนี้มันทำไมชอบมาตรงนี้เพราะอะไรเพราะมันสงบ มันสงบมากแล้วมันก็เงียบมากมันมีแต่เสียงทะเลแล้วก็มีเสียงเราที่นั่งเล่นกันเสียงดังๆเดี๋ยวพาไปดูดูทางลงนะที่มันเงียบเพราะอะไรเดี๋ยวดูทางลง เนี่ยเรากำลังพาเดินไป เนี่ยทางลง ไม่อยากลงตอนนี้แบบเสื้อผ้ามันแบบว่าไม่พร้อมเท่าไหร่เนี่ยถ้านี่คือทางลงเห็นปะ เนี่ยทางลงทางลงไปดูทะเลไปก็ได้เดี๋ยวลงไปดูก็ได้ลองดูดู นั่นแหละ พอมาตรงนี้ก็ส่วนมากก็จะมานั่งคุยนั่งเล่นกันอะไรเงี้ยบางทีก็มานั่งอ่านหนังสือบ้างแต่อ่านหนังสือจะเป็นอีกที่หนึ่งไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้ชอบมานั่งเล่นมากกว่าจริงๆถ้ามาฤดูนี้มันดูสวยนะแต่ว่า <laughs> อู้ คือฤดูนี้มันสวยนะแต่ถ้ามาช่วงหน้าหนาวมันหนาวมากเพราะว่าอะไรมันเป็นลมทะเลอันนี้ลมสงบมากเลย หน้าหนาวมันจะเป็นลมทะเลนั่นแหละลมก็จะพัดแรงๆมันหนาวแหละแต่ว่าก็ มานั่งเล่นกับเพื่อนมันก็สนุกดี นั่นแหละ เนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นคือมันไม่ใช่ชายหาดแต่เป็นหาดทรายอ่ะมันเป็นหินแบบนี้เป็นหินแผ่นๆอ่ะ แบบนี้หมดเลยนั่นแหละแล้วข้างหลังก็เป็นวิวอันนี้ก็เป็นทะเลอย่างเงี้ยก็เลยมานั่งแบบนั่งฟังเสียงทะเลเฉยๆกับเพื่อนกันที่เนี้ยสนุกมาก นั่นเองแต่ไม่เคยลงไปเล่นน้ำนะตรงนี้เพราะน้ำไม่รู้เล่นมันเล่นได้แหละแต่ว่าไม่เคยลงไปเล่นมันหนาวขนาดฤดูเนี้ยนี่เป็นฤดูร้อนของฝรั่งเศสใช่ไหมน้ำทะเลมันก็ยังเย็นอยู่เลยเพราะว่าที่ทะเลที่เราเห็นตรงเนี้ยมันไม่ใช่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนมันเป็นทะเลเอ่อแอตแลนติก ฉะนั้นมันก็จะเย็นอยู่ตลอดเวลาถึงแม้มันจะเป็นช่วงหน้าหนาวก็ตามนั่นเองเนาะเดี๋ยวจะถ่ายวิวชัดสั้นๆช้าๆให้ดูวิวลองฟังด้วยลองฟังลองดูวิวดูแล้วรู้สึกว่าเออมันก็สบายใจดีเหมือนกันนะนั่งดูทะเลนั่นเองตรงนี้ทะเลที่นี่ก็สวยเหมือนกัน สำหรับที่ถัดไปที่เราจะไปนะคะก็เดินเลยมาจากตรงชายหาดเมื่อกี้ หน่อยเดียวแต่เราเดินตรงไปเรื่อยๆตรงทางเดินที่มันตรงๆแบบนี้ไปแต่ว่าสิ่งที่เป็นเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรความเลิศของที่นี่ก็คือว่าไอ้ข้างๆทางตรงนี้เห็นปะที่เป็นพุ่มไม้ตรงเนี้ยมันคือ ลูกอะไรอะเบอร์รี่ชนิดหนึ่ง ไม่รู้มันเรียกเบอร์รี่อะไรเหมือนกันภาษาฝรั่งเศสมันเรียกว่า mûre มันน่าจะเป็นลูกเออราสเบอร์รี่ หรืออะไรก็ไม่รู้นั่นแหละเราสามารถเก็บกินได้ด้วยนะหรือแบล็คเบอร์รี่มั้งนะไม่รู้เรียกอะไรเราสามารถเก็บกินได้เลยเพราะแบบว่ามันเป็นผลไม้ป่า ที่มันจะขึ้นตามทางอยู่ตลอดเวลาเนี่ยลองเดินดูเดินหาจริงๆช่วงนี้มันเริ่มหายไปหมดแล้วอะ เพราะว่ามันหมดฤดูมันเออนี่ไงนี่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  เนี่ย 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 เรียกลูกอะไรอะ เนี่ยเนี่ยลูกแดงๆเงี้ย จริงๆ ไอ้ลูกแดงๆอะมันยังมันยังเปรี้ยวอยู่ สิ่งที่เราจะต้องหยิบกินคือลูกสีดำ น่าจะแบล็คเบอร์รี่มั้งเนาะ หรืออะไรก็ไม่รู้นั่นแหละ แต่ว่ามันอร่อยมาก มันเป็นผลไม้ป่าทางนี้ ซึ่งตอนเราเดินไปเรื่อยเราจะ เจอไปตลอดทาง เราจะเก็บกินเก็บกลับบ้านเก็บอะไรก็แล้วแต่มีปัญญาเก็บก็เก็บไป นั่นแหละ นั่นคือระหว่างทางเดินไป นั่นแหละ เดี๋ยวพอใกล้ถึงแล้วเดี๋ยวถ่ายใหม่ เหนื่อย นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะคะ ที่เราชอบมาบ่อยที่บอกชอบมานั่งอ่านหนังสือเห็นไหมเห็นข้างหลังไหมในรูรูนั้นอะ ใช่นั่นแหละเราเราไม่ได้นั่งอยู่ในรูนั้นอย่างเดียว เราจะทะลุรูเนี้ยเข้าไปดูข้างในเลยว่ามันมีอะไรบ้างเดี๋ยวดูมันสวยมากนะในรูเนี้ยแต่ทางลงก็จะค่อนข้างแคบๆนิดนึงเดี๋ยวพาไปดูพาไปดู อันเนี้ยเดี๋ยวดูก่อนเดินไปก่อน ครับ อ่ะเนี่ยมันจะเป็นรูใช่ไหม นี่ตรงนี้ก็คือทางลงเหมือนกัน ซึ่งมันจะเป็นวิวแบบกว้างๆเห็นไหมวิวแบบสวยๆเลย ส่วนในข้างหลังเนี้ย นี่มันก็จะเป็นอาคารอย่างเงี้ย ซึ่งเคยถามเพื่อนเหมือนกันเพื่อนบอกว่ามันเหมือนมันเป็นบังเกอร์เก่ามาก่อน คือตรงนี้อย่างที่บอกไปมันเหมือนเป็นพื้นที่ที่เคยผ่านสงครามโลกมาตรงนี้ก็เป็นบังเกอร์ แล้วก็เหมือนเป็นที่สังเกตการณ์ทางทะเลของฝรั่งเศสเขาแบบมองไปทางนู้นแบบเอ้ยมีใครมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะเดินลงไปข้างล่างก่อนละกันนะจ๊ะ ไม่ถ่ายได้ไหมอะตอนเดินลงกลัวร่วงแล้วกันเดี๋ยวถึงแล้ว บอกแล้วกันเนาะเดี๋ยวถึงแล้วค่อยตัดให้ดู โอเค เดินถึงแล้วนั่นแหละ มันต้องค่อยๆเดินตรงทางข้างบนเพราะแบบว่ามันลื่นมากๆมันเป็นดินใช่ไหมตรงนี้มันก็ที่บอกไปอะว่าเอาไว้อ่านหนังสือมากกว่า เพราะแบบว่าอารมณ์มันเข้าพอดีอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบในช่วงหน้าหนาวถ้าเกิดว่ามันหนาวมากๆแล้วมันตรงนี้มันจะรับแดดได้ดี นั่นแหละมันก็จะแบบมีความอบอุ่นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ทะเลก็เย็นนะไม่ได้ลงไปเล่นน้ำนะ นั่นแหละนั่นแหละไอ้นี่ก็คือชอบไปเดินเล่นกับเพื่อนในนู้นจริงๆไม่อยากบอกมันเหมือนเป็นแบบว่าเวลาเรามานั่งนานๆใช่ไหมเราปวดฉี่อะไรเงี้ยเราก็แอบเข้าไปฉี่ในนั้นมันคล้ายๆห้องน้ำแต่ว่า มันไม่ใช่ล้อเล่น มันไม่ใช่ห้องน้ำนั่นแหละ แต่มันเดินไปได้มันเดินไปได้เดินไปดู มันจะเป็นแบบว่า อาคารเก่าๆนั่นแหละ จริงๆอ่ะก็ไม่มีอะไร แต่ว่ามันแค่ สบายดีอยู่ตรงนี้มันเงียบไม่ค่อยมีคนเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย นั่นแหละส่วนวิวข้างหน้าข้างหลังเราก็จะเป็นนี่ นี่ นั่นแหละ ส่วนที่เราชอบไปอ่านหนังสือมากที่สุดก็คือไม่ใช่มานั่งในนี้นะ นู่น ตรงโน้นที่มันเป็นหินหินตรงนั้น เราก็ไปนั่งเกาะเกาะตรงนั้นเหมือนเราเป็น นกนางนวล นั่นแหละ อยู่ในพื้นที่ตรงนี้นั่นเอง เวลาเดินก็ต้องระวังเดิน เพราะว่ามันน่ากลัวมาก นั่นแหละ แต่ก็ชอบชอบตรงนี้ นั่นแหละ มีเสียงคลื่นลมเห็นไหม ดีบรรยากาศดีเห็นไหมที่อ่านหนังสือของเด็กบ้านนอกไง นั่นแหละบรรยากาศดีบรรยากาศดีนี่แหละที่ตรงนี้ นั่นเอง ค่ะทั้งหมดในพื้นที่ตรงนี้ที่บอกเป็นพื้นที่สำหรับพักผ่อนหย่อนใจในการมานั่งอ่านหนังสือเดินเล่นกับเพื่อนอะไรก็จะประมาณนี้ ก็อยู่ในพื้นที่ตรงนี้เดี๋ยวต่อไปเราจะเข้าไปในเมืองกัน เพื่อไปดู เอ่อเมือง Brest มีอะไรบ้าง แล้วก็พื้นที่ที่ผ่านบ่อยๆในเมือง Brest อะไรเงี้ยจะแอบบอกว่าเมือง Brest นั้นมีความเกี่ยวข้องกับเอ่อประวัติศาสตร์ไทยเราด้วย งั้นเดี๋ยวพาไปดูว่ามีอะไรที่เมือง Brest ต่อในเมืองแล้วกันเนาะตอนนี้ขอเดินกลับไปขึ้นรถก่อน เหนื่อย ก่อนจะพาไปดูเอ่ออะไรที่มันมีความแบบไทยหลงเหลืออยู่ในเมือง Brest ที่แบบอยู่ที่เมือง Brest อยากอวดสิ่งนี้ก่อนอย่างแรก ซึ่งมันเป็นถนนเส้นหนึ่งเนาะเป็นถนนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเหลือรอดเพียงถนนเส้นเดียวของเมือง Brest เลยจากการถูกทิ้งบอมในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองแล้วมันก็เหลือแค่นี้จริงๆ เป็นรูเล็กๆ ความยาวประมาณร้อยเมตรกว่าๆสองร้อยเมตรเองเดี๋ยวให้ดูนะแล้วนึงเราเดินก่อนนั่นแหละ มันเหลือรอดก็เลยอยากอวดเพราะแบบอย่างน้อยเมืองนี้ก็มีโบราณสถานเหมือนกันนะ นี่เดี๋ยวดูข้างหลังข้างหลังให้ดูนิดนึง นี่ นี่มันเป็นเมืองเขาเรียกอะไรเป็นเขตโบราณสถานของเมืองนี้คือมันเขาบอกเป็นถนนที่เหลือรอดถนนเส้นเดียวของเมืองเลย จากการถูกทิ้งบอมเพราะเมือง Brest ถูกทิ้งบอมหนักมาก นั่นเองนี่เดี๋ยวพาไปเดินดูต่อ เนี่ยเห็นปะบรรยากาศมันก็จะเป็นอย่างนี้ มันก็จะเป็นบ้านที่ทำจากหินอะไรต่างๆที่เป็นสไตล์ท้องถิ่นของพื้นที่ในแคว้น bretagne ทั้งหมดหรือแคว้น Brittany นั่นเองนั่นแหละข้างในพวกซอยนี้มันก็แทบเหมือนจะไม่มีคนอยู่แล้ว มันก็เหมือนว่ามันจะเป็นแค่พื้นที่อนุรักษ์ แล้วก็มีบาร์เล็กๆน้อยๆแล้วก็มีโรงละครเล็กๆ แล้วก็ไอ้ข้างหลังตึกเนี้ยมันก็มีสวน แต่ว่าวันนี้มันเข้าไปไม่ได้นั่นเองปกติมันเข้าได้ เคยเข้าไปครั้งหนึ่งข้างในมันก็สวยดี แต่มันก็จะเงียบๆมันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะบางครั้งมันก็จะมีกิจกรรม บางครั้งมันก็จะมีการแสดงละครแล้วก็แล้วแต่วนไปเรื่อยๆแต่ว่าส่วนมากก็จะเงียบๆนั่นแหละอยากอวดอยากอวดแค่นั้นแหละเดี๋ยวค่อย ไปดูนู่นเดี๋ยวนั่งกระเช้าข้ามแม่น้ำไปฝั่งโน้นเพื่อไปดู สิ่งสุดยอดของความเป็นไทยที่มาอยู่ที่เมือง Brest นั่นเอง โอเค นี่เราก็นั่งกระเช้าข้ามมาจากฝั่งนู้นนะครับ เพื่อมาดูสิ่งหนึ่งที่เป็นเกี่ยวกับความไทยของเราเลย ซึ่งอยู่ข้างหน้านี้แล้ว เดี๋ยวเราจะพาไปดูเดินข้ามถนนกันนิดนึงเมื่อกี้มองกระเช้าตลกมาก เด็กมันตื่นเต้นกับกระเช้านะเวลาขึ้นกระเช้าแต่ละทีถ้าเกิดว่ามีเด็กๆเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยนะโอเค ตอนนี้เรามาถึงแล้วสิ่งที่เราพามาดูวันนี้ที่บอกว่ามีความไทยเวอร์ๆก็คืออันนี้เลยนะจ๊ะนี่ ข้างหลังนี่มันคืออนุสาวรีย์ของท่านโกษาปานนั่นเองนะครับ อนุสาวรีย์โกษาปานก็คือเขาบอกว่ามันถูกก่อตั้งเมื่อปีอะไรเนี่ย สมาคมครูเอาเป็นของสมาคมครูภาษาฝรั่งเศสแห่งประเทศไทยเนาะที่เขาเอามาประดิษฐ์เอามาเอามาตั้งที่นี่ แล้วก็เหมือนว่าไอ้รูปปั้นเนี้ยถูกเอามาตั้งเมื่อปี สองพันยี่สิบ ใช่ สองพันยี่สิบ เนื่องในโอกาสอะไรเอ่ย ประมาณเนื่องในโอกาสอะไรอะสักอย่างหนึ่งอะนั่นแหละน่าจะฉลองครบรอบอะไรสักอย่างหนึ่งของของของระหว่างความสัมพันธ์ไทยฝรั่งเศสนั่นแหละเราก็เลยเอารูปโกษาปานมาตั้งไว้ที่นี่ ซึ่งรูปโกษาปานที่ตั้งอยู่ที่เนี่ยเพราะว่าเหมือนว่าตอนที่ยุคที่สมเด็จพระนารายณ์ที่ส่งคณะทูตมาเนี่ยโกษาปานขึ้นฝั่งที่เมือง Brest นั่นเองเขาก็เลยจัดการเอารูปปั้นมาตั้งที่นี่เพื่อเป็นอนุสรณ์สถานว่าเออเมืองนี้แหละเป็นเมืองที่คณะราชทูตไทยคณะแรกนั่นแหละที่เดินทางมาถึงที่เนี่ยเขาก็ขึ้นฝั่งที่เมือง Brest นั่นเอง ก่อนที่จะเดินทางต่อที่ปารีสที่แวร์ซายนั่นเอง ซึ่งนอกจากไอ้รูปปั้นนี้แล้วเนี่ยถนนข้างหน้าเดี๋ยวเราจะพาไปถนนข้างหน้าเนี่ยก็ยังเป็นถนนสยามชื่อว่าถนนสยามเลยนะเขาตั้งชื่อเป็นถนนสยาม Rue de Siam ให้เราด้วย ซึ่งอยู่ที่เมืองนี้นี่เอง ว้าวแล้วเดี๋ยวพาไปดูที่ Rue de Siam ว่ามีอะไรบ้างเนาะถนนสยามที่เดินอยู่เนี่ยเขาเรียกถนนสยามเนาะก็คือเป็นถนนที่เจริญมากๆหนึ่งหนึ่งในถนนที่เจริญมากๆของเมือง Brest เออนั่นแหละในเมืองนี้เลยเพราะมันจะเป็นย่านศูนย์การค้าต่างๆ แล้วก็ถนนตรงนี้ก็คือรถห้ามวิ่งเข้ามาจะเป็นเฉพาะรถรางวิ่งเท่านั้นนะครับก็เขาก็ตั้งชื่อให้ว่า Rue de Siam เลยจริงๆที่ไทยเราก็มีถนนที่แลกชื่อกับที่นี่ด้วยซ้ำนะครับก็คืออยู่ตรงสถานทูตฝรั่งเศสตรงบางตักเลยก็คือ Rue de Brest เหมือนกันก็คือตั้งชื่อสลับกันเหมือนแบบว่ามันเป็นความสัมพันธ์ทางการทูตนั่นแหละที่เขาให้ตั้งชื่อสลับกันนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ถนนเส้นนี้จริงๆแล้วถ้าเกิดว่า เอ่อเราช่วงหน้าหนาวมันจะเงียบๆเพราะว่าคนเขาก็จะไม่ค่อยออกมาเดินอะไรกันแต่ถ้าช่วงหน้าร้อนแบบนี้คนก็จะเยอะแล้วก็ช่วงนี้คนก็จะเริ่มน้อยลงอีกแล้วเพราะว่าคนเขาก็ ออกไปเขาเรียกว่าอะไรอะไปวาเคชั่น กันหมดนั่นเองนั่นแหละแต่เป็นมนุษย์สเก็ตแบบนี้เสียงจะดังนิดนึงนั่นแหละก็จะไปวาเคชั่นกันคนก็จะน้อยๆหน่อยในเมืองนี้ซึ่งคนถ้าเกิดจะมาเที่ยวเมืองนี้จริงๆให้มาช่วงเดือน เขาเรียกว่า ก่อนเดือนสิงหาหรือต้นเดือนสิงหาตอนนั้นน่ากำลังดีเลยเพราะแบบว่าอากาศก็ดีแล้วก็คนก็เยอะแล้วก็กิจกรรมในเมืองก็เยอะ เต็มไปหมดเลยนั่นแหละนั่นแหละนี่คือถนนสยามนั่นแหละครับที่สำคัญซึ่ง รู้สึกว่าที่นี่ทำเขาทำถนนสยามของเราดีเหมือนกันนะถ้าเทียบกับคูเด Brest ที่เมืองไทยแล้วค่อนข้างจะไม่ค่อยมีอะไรที่ถนนเส้นนั้นเท่าไหร่เพราะคูเด Brest ที่ไทยแล้วก็เป็นแค่ถนนและสถานทูตแล้วก็เงียบๆไม่มีอะไรแค่เป็นสถานทูตวิ่งตรงๆไปเฉยๆแค่นั้นเอง เออนั่นแหละ จริงๆตรงถนนสยามมันก็จะมีร้านอยู่ร้านหนึ่งชื่อร้านว่าเรือปงปงนั่นแหละเขาก็จะขายขนมชนิดนี้เขาเรียกขนมว่าคุยยามันซึ่งคุณคุยยามันมันคือขนมที่เขาเรียกว่าอะไรเป็นของขึ้นชื่อของเมือง Brest เลยซึ่งร้านนี้อร่อย แหละก็เลยชอบมาซื้อที่ร้านนี้มากซึ่งอันละประมาณ สองจุดเก้า ยูโรด้วยกันนะเท่านี้อันเท่านี้นั่นแหละซึ่งข้างในเดี๋ยวลองชิมให้ดู ค่ะ อืม ข้างนอกมันจะเป็นน้ำตาลน้ำตาลแบบว่าเคลือบๆแล้วข้างในก็จะเป็นเอ่อมีแป้งเป็นชั้นๆแล้วก็ตรงกลางอ่ะมันจะมีไส้เป็นเหมือน อะไรอ่ะแอปเปิลที่เป็นแบบว่ากวนๆแล้วอะไรประมาณนั้นอ่ะ ซึ่งอร่อยมาก ชื่อร้านว่าเรือปงปงอยู่ที่ถนนสยามร้านเป็นสีฟ้าๆซึ่งคำว่าเรือปงปงแปลว่า ผู้หรือแปลว่าจุกที่อยู่บนหมวกอะไรประมาณนั้นเอง ร้านก็จะเป็นอาหารเรือนั่นแหละเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปถ่ายที่ร้านอีกทีนึงขอกินก่อนแล้วกันอร่อยมากเนี่ย มันก็กรอบๆอ่ะ ดี ดีเลยเลิศ อืม สำหรับที่ถัดไปที่เราจะไปนะคะจะเป็นอีกที่หนึ่งที่เป็นริมทะเลเหมือนกันแต่ว่ามันต้องนั่งรถไปแต่ว่าปกติถ้าเกิดไอ้ช่วงต้าหน้าปกติที่ไม่ใช่หน้าเที่ยวมันเป็นรถเมล์ธรรมดาแต่ว่าตอนนี้เป็นฤดูท่องเที่ยวมันจะมีรถเมล์ที่พันรถเมล์นำเที่ยวเป็นรถเมล์สองชั้น มันแบบนั่งชมวิวเลาะไปเรื่อยๆเลยนั่นแหละดีมากซึ่งก็ใช้บัตรใบเดิมบัตรใบสีเหลืองนี่สังเกตที่เห็นใช้บ่อยๆปะเพราะว่ามันเป็นบัตรที่ดีนะที่นี่มันเหมือนมันมีตั๋วร่วมของของที่นี่อยู่คือใช้ได้ขึ้นได้หน้ารถแทรมรถบัสแล้วก็รถกระเช้าเลยทั้งหมดเลยรถไอ้นี่ที่เป็นรถที่แบบว่ามีเฉพาะช่วงฤดูยังใช้ได้เลยคือมันดีมากอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราพาไปมันก็เป็นริมทะเลเหมือนกันแต่ว่าเป็นทะเลที่สวยกว่าไม่ได้สวยกว่าหรอกก็สวยคนละแบบเพราะมันเป็นแบบว่า เป็นทางเดินอ่ะมันไม่ใช่เป็นป่าแล้วนั่นแหละเดี๋ยวเราพาไปเดี๋ยวพานั่งรถไอ้สองชั้นเนี้ยไปดูกันว่ามันสวยแค่ไหนตรงนู้นเนาะ ก็ถึงแล้วนะคะที่สำหรับที่เราชอบมาเดินเล่นอีกจุดหนึ่งก็คือ ตรงนี้เขาเรียกกันว่าย่านมูแลงบลองทั้งหมดเลยเนาะตรงนี้มูแลงมูแลงบลองก็จะเป็นอ่าวยาวๆทั้งหมดตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นโซนเดินเล่นนะครับก็จะเป็นทะเลแบบนี้เห็นปะแล้วมันก็จะเห็นวิวสัญลักษณ์ของเมืองด้วยข้างหลังนั้น มันก็คือเป็นเอ่อสะพานข้ามไปของสะพานข้ามออกไปจากเมือง เพราะเมืองมันเป็นแบบอ่าวกว้างๆเขาเลยสร้างสะพานตัดไปฝั่งโน้นนั่นเอง อันเนี้ยซึ่งมันไว้สำหรับเดินเล่นเฉยๆนั่นแหละคนเขาก็จะมาเดินเล่นมาปิกนิกพาหมามาเดินเล่นมานั่งคุยกันอะไรประมาณนั้น เดี๋ยวจะพาเดินไปตรงนู้นไปดูป้ายที่แบบมีป้ายเมืองแล้วก็สัญลักษณ์ของเมืองนั่นเขียนว่า Brest ตรงนู้นเดี๋ยวพาไปดูตรงนู้นก่อน นั่นแหละพาไปดูตรงนู้นก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยพาเดินต่อไปอีกตรงนู้น คือชอบตรงนู้นที่สุดเดี๋ยวพาไปดูว่ามีอะไร นี่และนี่ก็คือไอ้ป้ายที่บอกมันเป็นป้ายของเมือง Brest จริงๆไอ้ถ้าเกิดว่าเราดูจากป้ายจริงๆป้ายถ้าเกิดเราไปนั่งอยู่หลังป้ายอย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็จะเห็นวิวของเมืองที่บอกไปว่าเห็นแบบสัญลักษณ์ของเมืองเห็นอะไรต่างๆเต็มไปหมดเลยเนี่ยหลังป้ายเป็นอย่างนี้มันจะเป็นทะเลยาวๆแล้วคนเขาก็จะมาเล่นเซิร์ฟเล่นอะไรกันต่างๆเนี่ยแต่เล่นเฉพาะหน้าร้อนนะหน้าหนาวไม่มีใครมาเล่นอะไรเลยนะ <laughs> หน้าหนาวคือตายสนิทตายกริบที่นี่ไม่มีคนเลยมีแต่คนมาเดินเล่นแบบธรรมดาแต่คนที่ลงไปในทะเลช่วงหน้าหนาวนี่ไม่มีอ่ะ ไม่มีเลยนั่นแหละก็จะมีกิจกรรมทางน้ำกันประมาณนั้น แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่กำลังจะเดินออกไปตรงนี้มันก็อยู่ในเขตเดียวกันหมดเลยคือตรงที่เอ่อเดินริมทะเลเหมือนกันใช่ไหมแต่มันมีความน่าสนใจอยู่ตรงนั้นด้วยเพราะมันเป็นจุดที่เขาเอาไว้สำหรับตกปลาโดยเฉพาะแต่เราก็ไม่เคยมาตกปลาที่นี่เพราะตกไม่เป็นเนาะแต่ว่ามันดีตรงที่เดี๋ยวพาไปดูมันดีเพราะอะไรเนี่ยมันเป็นจุดตรงนั้นเห็นปะ ข้างหลังนี่ ที่เป็นทางตรงเนี้ยมันเอาไว้ตกปลาแต่ว่าเหมือนตรงที่จุดตกปลาเนี่ยมันจะมีจุดหนึ่งมันเอาไว้สำหรับเอ่อดูขนาดปลาที่เราตกได้ เขามีไว้ให้เรียบร้อยเลยว่าเราได้ปลาอะไรมาหน้าตาเป็นยังไงแล้วไซส์เท่าไหร่เขาก็จะติดไว้ที่ตรง เอ่อตรงขอบขอบนี่เอาให้ดูเอาให้ดูเอาให้ดูอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ นี่นี่นี่ อย่างที่อันนี้เห็นปะ นี่ เนี่ยมันคือชื่อปลาใช่ไหมแล้วเขาให้ขนาดมันมาแบบตัวยาวเขาบอกมันอาจจะแบบเขาบอกอันนี้คือแบบว่าไอ้ขนาดปลาเอ่อที่พบมากเอ่อในช่วงปี สองพันสิบเก้า ก็คือหมายถึงมันเขาน่าจะเจอปลาตัวยาวสุดคือ สี่สิบสอง เซนติเมตรประมาณนั้น เนี่ยอันเนี้ยก็เป็นลักษณะเนี้ยซึ่งมันก็จะแปะอยู่ทุกที่ตรงนี้ทีตรงนั้นทีตรงนั้นทีแปะไว้เรื่อยๆก็คือจะเป็นปลาที่พบตรงบริเวณนี้ถ้าเราตกได้นั่นเองซึ่งเขาก็จะให้เรา ดูด้วยว่าเราได้ปลาอะไรไซส์ไหนอะไรประมาณนั้นก็คือเหมือนแบบให้ความรู้ไปในตัวแล้วก็สนุกไปในตัวด้วยคนเขาก็ชอบมาตกปลาเล่นกัน ที่นี่นั่นแหละซึ่งอันนี้ตกไม่เป็น ไม่กล้าตกด้วยก็อาจจะตกขึ้นมาได้แต่ตอนแกะคือน่ากลัวแบบต้องเป็นเลือดแน่ๆเลยไม่ชอบ นั่นแหละก็นั่นแหละพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่มาบ่อยๆเพราะว่าแบบ เอ่อจริงๆมันช่วงหน้าหนาวมันก็เงียบ มันก็ไม่ค่อยมีคนมาเดินเล่นเท่าไหร่ก็เลยชอบมานั่งกับเพื่อนเพราะแบบว่ามันเงียบๆดีมานั่งคุยกันอะไรเงี้ยแล้วก็หานู่นหานี่มานั่งกินกัน ในประมาณนั้นช่วงหน้าหนาวก็ลมก็จะแรงๆแล้วก็อากาศก็จะไม่ใช่แบบพระอาทิตย์ ส่องแสงสวยงามอย่างนี้มันไม่จริง มันจะเป็นแบบความแดดเอ้ยไม่ใช่ตอนหน้าหนาวจะเป็นความหมอกความ มืดความครึ้มฝนตกด้วยอะไรเงี้ยก็จะเป็นลักษณะนั้นแต่ว่าจะสวยไปอีกแบบนึงก็จะเป็นอีกรูปแบบนึงก็จะไม่มีสีเขียวเท่าไหร่ก็จะเป็นสีเทาไปหมดเลยตรงเนี้ย แต่ก็ดีก็ชอบมาเพราะแบบว่าเงียบๆแค่นั้นแหละ เดี๋ยวพาไปจุดอื่นต่อพาไปจุดอื่นอยู่ใกล้ๆกันเดินไปทางนู้นขึ้นไปอีกนิดนึง นั่นแหละก็จะไปอีกจุดหนึ่งว่าเป็นที่สุดท้ายที่เราจะพาไปดูสำหรับ การที่มาอยู่ที่นี่แล้วจุดที่เราชอบไปที่อยู่บ่อยๆชอบไปหาตรงไหนตรงนี้อยู่ตรงนั้นตรงนี้ที่ตอนช่วงมาเรียนแล้วก็จะเป็นจุดสุดท้ายที่จะพาไปดูนะจ๊ะไปดูกันเนาะ และก็ถึงสำหรับที่สุดท้ายนะจ๊ะ ก็คือ Jardin Botanique นั่นเอง หรือที่มันหมายถึงสวนพฤกษศาสตร์นั่นแหละ ซึ่งที่นี่สวนการสวนพฤกษศาสตร์ที่นี่จริงๆในประเทศฝรั่งเศสเรื่องสวนพฤกษศาสตร์นี่มีเยอะมาก มีอยู่หลายที่ในในในประเทศฝรั่งเศสเลย ซึ่งแต่ละเมืองก็จะมีขนาดเล็กใหญ่ต่างกัน ซึ่งมันรู้สึกเมืองนี้สวนพฤกษศาสตร์ของเมืองนี้ค่อนข้างใหญ่พอสมควร เพราะว่าก็ใช้พื้นที่ในการทำสวนไปเยอะเหมือนกันนะ เกือบเกือบ มันจะมีเนินเขาก็ใช้เขาทั้งเนินนั่นแหละในการทำสวนพฤกษศาสตร์เลยสำหรับที่นี่ก็เป็นที่ที่ชอบมานั่งเล่นเหมือนกันอันนี้ แต่อันนี้อันนี้จะไม่มาหน้าหนาวเด็ดขาดเพราะแบบว่าแห้งแล้งมาก <laughs> มันจะไม่เขียวเลย อันนี้ก็จะมาช่วงฤดูใบไม้ผลิก็จะสวยมากเพราะจะมี ดอกไม้เพิ่งออกดอกอะไรประมาณนั้น นั่นแหละเขาก็จะ สวยสวนนี้จะสวยช่วงนั้น ก็จะมาช่วงนั้นแหละบ่อยมาช่วงในช่วงเดือนฤดูใบไม้ผลิก็จะมาบ่อยๆหน่อย ซึ่งจุดที่มาประจำประจำก็จะเป็นจุดนี้จุดนี้เดี๋ยวพาไปดู นี่จุดนี้จุดนี้ คนเข้ามาวิ่งเอ่อออกกำลังกายกัน แต่นี่ไม่มานั่งกินเหมือนเดิม นี่นี่มันจะเป็น น้ำตกจำลอง นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ นี่ นี่ ตรงนี้ ที่จะมาบ่อยๆถ้าเป็นตรงนี้เป็นน้ำตกจำลองก็จะมากระโดดเล่นกับเพื่อนตรงนี้กระโดดข้ามไปข้ามมาข้ามไปข้ามมานั่นแหละ เหนื่อยถึงสักทีนั่นแหละก็เอาเป็นว่านี่แหละคือสถานที่ทั้งหมดที่มาบ่อยๆเวลาอยู่ที่เมืองนี้ที่ Brest ก็จะมาทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยก็จะเป็นจุดๆไปอะไรเงี้ยซึ่งส่วนมากก็จะเป็นพื้นที่ทางธรรมชาติจะเป็นส่วนใหญ่ นั่นเอง เอ่อจริงๆก็เดี๋ยวเราต้องเอ่อจากเมืองนี้ไปแล้วอะนะในอีกหนึ่งสัปในอีกไม่ไม่ไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าอะไรเงี้ยประมาณสัปดาห์เดียวอะไรเงี้ยเราก็ต้องไปอยู่เมืองอื่นแล้วก็คงคิดถึงเมืองนี้น่าดูถึงมันจะเงียบถึงมันเป็นเมืองเล็กๆแต่มันก็เป็นเมืองที่น่ารักแล้วมันก็เป็นเมืองที่ มีนู่นมีนี่ให้ทำเยอะแล้วก็มีความทรงจำที่นี่อีกเยอะมากมายมีเพื่อนๆมี เอ่อบรรยากาศอะไรเงี้ยแล้วก็อากาศดีที่นี่อากาศดีมากซึ่งเดี๋ยวย้ายไปอีกเมืองนึงอากาศก็คงจะแย่กว่านี้เพราะเมืองมันใหญ่ขึ้นนั่นเอง โอเคนั่นแหละอันนี้คือทั้งหมดทั้งมวลที่ที่ที่อยากให้ทุกคนได้รู้ว่าเมือง Brest ก็สวยเหมือนกันแล้วก็ มีที่ดีๆอีกหลายที่จริงๆมีอีกหลายที่ที่ยังไม่ได้พาไป นั่นแหละมีอีกหลายที่เลยที่ยังไม่ได้พาไปแต่ว่าไม่เป็นไรก็มาลองมาเที่ยวดูเองละกันเนาะลองเที่ยวดูเองนั่นแหละก็อืมน่าจะไม่มีอะไรไม่มีอะไรแล้วล่ะก็คงจะเท่านี้สำหรับคลิปนี้นะคะก็คงเป็นคลิปที่เรียกว่าเก็บความทรงจำดีๆสำหรับเมืองนี้ไว้ในของกับของเราเองให้อยู่ในรูปแบบของทั้งคลิปแล้วก็ในรูปแบบของความทรงจำนั่นเองเนาะโอเคก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยสำหรับคลิปถัดไปว่าเราจะพาไปเที่ยวไหนจะพาไปไหนอะไรยังไงนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ แถมให้แถมให้แถมให้ก่อนไปนะจ๊ะจริงๆในสวน Jardin Botanique มันมีร้านขายเครปอยู่ร้านหนึ่งซึ่งเครปจริงๆเนี่ยมันเป็นอาหารฝรั่งเศสใช่ไหมมันไม่ใช่เครปแบบแป้งแข็งๆแบบแป้งกรอบๆเหมือนบ้านเรานะนั่นแหละแต่เครปร้านเนี้ยอร่อยมากอร่อยที่สุดในเมืองนั่นอันนี้ confirm เลยว่าอร่อยที่สุดในเมืองนี้ไม่มีร้านไหนอร่อยกว่านี้แล้วนะครับร้านมันก็อยู่ในในสวนนี่แหละนะครับร้านอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้น นั่น นั่นร้านนั้นอะ เนี่ยร้านเนี้ยเขาชื่อร้านว่าเบลนัว นะครับเป็นร้านที่ขายเครปโดยเฉพาะเลยซึ่งอยู่ในสวนด้วยจะบอกว่า แนะนำนะถ้าอยากกินหรือจะมากินนะต้องจองล่วงหน้าถ้าไม่จองล่วงหน้าไม่ได้กินนะจ๊ะบอกไว้ก่อนชื่อร้านว่าเบลนัวเดี๋ยวขึ้นให้ นั่นแหละนั่นแหละถ้ามาต้องมากินอยู่ในสวน Jardin Botanique นี่แหละบ๊ายบายไปแล้วจริงๆบ๊ายบายแถมให้แค่นี้แหละ